อย่าดูถูกเสียงเห่าของหมา ไม่มีอะไรไร้ค่าถ้ามันมาจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ โฮ่งแมนกับมินิมิ้วย้ายมาอยู่ในย่านชุมชนแออัดใกล้เขตก่อสร้าง ชีวิตพวกเขาเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีข้าว ไม่มีงาน ไม่มีแม้แต่คนเหลียวแล เสียงดูถูกจากหมาเซเลบข้างรั้วดังมาทุกวัน หมาไม่มีปลอกคอคงไม่มีเจ้าของที่ไหนรัก แมวไม่มีแบรนด์ใครจะสนใจผลงานวาดเขียนของแก แต่โฮ่งแมนเริ่มจากชามเปล่าทำข้าวหมาขายชามละ10 บาทหน้าชุมชน มินิมิ้วเริ่มจากเสียงเงียบวาดรูปขายวันละแผ่นใต้สะพานลอย จนในที่สุดเสียงเห่าที่เคยไร้ค่ากลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว ชามเปล่ากลายเป็นธุรกิจชุมชน รูปแมวกลายเป็นแบรนด์สินค้าท้องถิ่น และพวกเขาก็กลายเป็นผู้ให้แทนที่จะเป็นผู้ถูกมองข้าม ข้อคิดท้ายเรื่อง ในชามเปล่าอาจมีคุณค่าที่คนบนหอคอยไม่เคยมองเห็น ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้ง่ายๆ แต่มันคือสิ่งที่เกิดจากการต่อสู้แม้ในเสียงเห่าที่ไม่มีใครฟัง หลังจากประสบความสำเร็จในชุมชนของตัวเอง โฮ่งแมนและมินิมิ้วเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่การมีชื่อเสียงก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง กลับกลายเป็นว่าเสียงเห่าของพวกเขาได้รับการฟังมากขึ้นจากสังคม แต่กลับถูกบิดเบือนและตีความในทางที่ผิด หมาเซเลบข้างรั้วกลับมาในรูปแบบใหม่ เป็นผู้บริหารของบริษัทผลิตสินค้าออนไลน์รายใหญ่ ซึ่งพยายามขโมยความคิดและงานของโฮ่งแมนและมินิมิ้วเพื่อสร้างกำไรด้วยการใช้ความสำเร็จของพวกเขาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ โฮ่งแมนถูกเสนอให้เป็นโฆษกของสินค้าหรูหราจากบริษัทต่างชาติ แม้จะได้ชื่อเสียง แต่ก็รู้สึกท้อแท้ในตัวเองว่าเสียงเห่าของเขาไม่ใช่สิ่งที่เคยเป็นมาก่อน มินิมิ้วก็ตกอยู่ในภาวะคล้ายกัน เมื่อภาพวาดของเธอถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์โดยไม่ขออนุญาต ทำให้เธอต้องต่อสู้เพื่อรักษาความหมายและตัวตนในงานศิลปะของตนเอง ในที่สุด พวกเขาตระหนักว่าความสำเร็จที่แท้จริงคือการรักษาความเป็นตัวของตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับแรงเสียดทานและเสียงวิจารณ์ พวกเขากลับมาเป็นผู้ที่เลือกทำตามใจตัวเอง ไม่ใช่แค่ตามกระแสหรือสิ่งที่สังคมมองว่าถูกต้อง ข้อคิดท้ายเรื่อง การทำให้เสียงเห่าของเราถูกฟังได้จริง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เหมาะกับคนอื่น แต่เป็นการรักษาความเชื่อและความจริงในใจของเรา การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่มาทันที แต่มันคือผลของการต่อสู้ในทุกวัน หลังจากผ่านบททดสอบในเมืองใหญ่ โฮ่งแมนและมินิมิ้วกลับสู่โลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความท้าทายใหม่ๆ การที่พวกเขากลายเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลมีเดียไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องเผชิญกับการโจมตีจากผู้ใช้โซเชียลที่มักจะตัดสินทุกอย่างจากภาพลักษณ์ภายนอก ในขณะที่โฮงแมนยังคงพยายามรักษาความเรียบง่ายในธุรกิจข้าวหมาของเขา มินิมิ้วก็ถูกทดสอบในฐานะศิลปินบนแพลตฟอร์มดิจิทัล เธอต้องเผชิญกับการละเมิดสิทธิในผลงานของตัวเองจากการรีโพสต์ที่ไม่ได้รับอนุญาต การเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลทำให้พวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่เพียงแค่การได้รับการยอมรับจากสังคม แต่ยังต้องยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขาจึงเริ่มใช้โลกออนไลน์เป็นเครื่องมือในการสื่อสารเรื่องราวของพวกเขาและให้เสียงของตนเองถูกฟังในที่ที่ไม่เคยมีใครสนใจ ข้อคิดท้ายเรื่อง ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เสียงของเราไม่ควรต้องเงียบหายไป หากมันคือเสียงจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ในโลกที่ไร้ขอบเขต การหาทางเดินที่แท้จริงคือการฟังเสียงจากภายใน ในภาคนี้ โฮงแมนและมินิมิ้วเริ่มเดินทางไปต่างประเทศเพื่อขยายกิจการและค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ จากการทำงานในต่างแดน พวกเขาได้สัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง และพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่พวกเขาต้องปรับตัวให้เร็วขึ้น ระหว่างการเดินทางในต่างประเทศ โฮงแมนพบว่าการขายข้าวหมาที่เคยทำได้ดีในชุมชนกลับไม่เป็นที่รู้จักในที่ใหม่ มินิมิ้วเองก็ต้องเผชิญกับการที่งานศิลปะของเธอถูกมองข้ามไปในตลาดต่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับกระแสและเทรนด์มากกว่าความเป็นตัวตนที่เธอสร้างขึ้นมา ทั้งสองต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นกับการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้กิจการและศิลปะของพวกเขาสามารถเติบโตได้ในโลกที่ไร้ขอบเขตของการแข่งขันและการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกของการเป็นผู้ถูกมองข้ามในตลาดโลกก็เริ่มสะท้อนกลับมาให้พวกเขาทบทวนว่า ความสำเร็จที่แท้จริงคือการอยู่กับตัวเองและไม่สูญเสียจิตวิญญาณในกระแสที่มีความท้าทายทุกย่างก้าว ข้อคิดท้ายเรื่อง ในโลกที่ไร้ขอบเขต สิ่งสำคัญคือการไม่หลงทางในกระแสความสำเร็จ ในโลกที่ไม่เคยมีความแน่นอน เสียงเห่าของเราคือสิ่งเดียวที่คงที่ หลังจากผ่านการเดินทางและเติบโตในต่างแดน โฮงแมนและมินิมิ้วกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง พร้อมกับความหวังและแผนการใหม่ๆ ที่จะนำเสนอในตลาดท้องถิ่น พวกเขาต้องเผชิญกับการกลับมาเริ่มต้นใหม่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และต้องฟื้นฟูธุรกิจที่เคยประสบความสำเร็จให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม แต่ในระหว่างที่พวกเขาพยายามที่จะกลับมาอีกครั้ง กลับพบว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากภายนอก แต่กลับมาจากการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง พวกเขาต้องทบทวนการตัดสินใจที่เคยทำและเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอนที่มีในจิตใจ โฮงแมนที่เคยมั่นใจในธุรกิจข้าวหมาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากการต้องแข่งขันกับธุรกิจใหญ่ๆ ส่วนมินิมิ้วเองก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการรักษาสไตล์และเอกลักษณ์ของศิลปะของตัวเอง ในขณะที่โลกศิลปะเต็มไปด้วยการไหลบ่าของเทรนด์และความต้องการที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สุดท้ายโฮ่งแมนและมินิมิ้วต้องหันหน้าไปยังตัวเอง เพื่อค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขายืนหยัดและยังคงเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ แม้จะเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยคาดคิด ข้อคิดท้ายเรื่อง ในทุกความท้าทาย ถ้าเรายังคงยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ เราจะค้นพบทางออกที่มองไม่เห็นในช่วงแรก ดูจบแล้วไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ ไม่กดติดตาม ถือว่าใจร้ายใจร้ายยอมากนะ